เก้าโมง เก้าโมงไม่รู้ล่ะรถพามาถึงกี่โมงก็นั่นแหละ ถ้ารถ ช้อย ช้อยเนาะเอาช้อยไหม ช้อยไม่เกินห้าสิบข้อ ไม่เกินห้าสิบข้อ วันที่สิบห้านะอย่าลืมสิบห้าแล้วเราก็เรียนต่อเลย
สิบห้าม
อ่าเรียน เก้าโมงครึ่ง มาให้ทันนะจริงๆนะอ่าอ่าเก้าโมงครึ่ง เดี๋ยวจะต้องบอกอีกบริหารเขา
อยู่ไหนวานอกไอ้น้อยอยู่บุรีรัมย์มาก่อน
ฝากฝากบอกเขาด้วย
สิบห้าส่งงานด้วยใช่ไหม
จะเจอกันไหม
ส่งงานด้วยเนาะ
ไม่เจอไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวเดี๋ยวฝาก
สวัสดี ห้าร้อยยี่สิบ
สอบด้วย
งานอะไรล่ะ
ส่งงานเลย
อันนี้เอาเอาเอางานนี้ก่อนให้ทำอะไรสร้างเครื่องมือนี่แหละหนึ่งแบบทดสอบ ทำอัตนัยห้าข้อไหวไหม เฉลยด้วยนะ เฉลยด้วย ปรนัยสิบข้อ เฉลยลงไปเลยข้อไหนถูกข้อไหนผิดเนื้อหาอะไรก็ได้นะคะที่เราสอนอยู่นั่นแหละ คนที่ไม่ได้สอนไปหาเนื้อหาเอา สอนวิชาอะไรก็ออกข้อสอบนั่นแหละ อัตนัยห้าปรนัยสิบ แบบสอบถาม ให้ไปหัดสร้างแบบสอบถามก็คือตั้งแต่เขียนคำชี้แจงเลยแล้วสร้างแบบสอบถามเอากี่ข้อดี ขั้นต่ำ สิบ เมื่อกี้เพื่อนบอกยี่สิบไหมลดลงมาครึ่งหนึ่ง เอาเอาสิบเอาขั้นต่ำสิบสิบ สัมภาษณ์ กี่ข้อ สัมภาษณ์ เรื่องอะไรก็ได้ กำหนดเอาเลยเขียนมาให้ดูเลย ห้าข้อ สังเกต อ่ะฮะ ทำไมน้อยจัง สิบข้ออ่าสิบข้อ สัมภาษณ์สัมภาษณ์เอาห้าข้อเองเหรอ บอกน้อย
สังเกตอะไร
แบบสังเกตพฤติกรรม
อ่าเอาเอา
พฤติกรรมสามเณรในการโดดเรียน
สัมภาษณ์ห้า
ไม่เข้าแถว
สังเกตสิบ
พฤติกรรมในการ เข้าห้องน้ำ ของนักศึกษา ป.โท
ส่ง ส่งงานต่อไป
แต่ละคน
ส่งวันที่สิบห้า มีเรียนไหมปีนี้หมดหรือยัง ยังเหรอ สองครั้งเหรอ เฮ้ยคราวหน้าก็หยุดนะ สิบแปดสิบเก้าเหรอคะ สิบแปดสิบเก้าอาจารย์แจ้งแจ้งน่าน่าจะหยุดหมดนะ น่าจะหยุดหมดเพราะว่าซ้อมรับปริญญา รับปริญญาที่สารคามวันที่ยี่สิบสอง นั้นเขาจะซ้อม